บทที่ 12 ซื้อนกยูงตัวหนึ่งเถอะ มิสซิสโอลิเวอร์พูดขึ้นทันทีและโดยไม่ทันคิด ทั้งๆที่ยังไม่ลืมตา เสียงค่อยแต่รู้สึกว่าหงุดหงิด คนทั้งสามดูเธออย่างตกใจ เธอกล่าวต่อไปว่า ถูกตีหัว เธอลืมตาขึ้นมองว่าตัวอยู่ที่ไหน สิ่งแรกที่เห็นคือคนแปลกหน้า เป็นชายหนุ่มถือสมุดโน้ตและดินสอ อ้อ ตำรวจ ว่าอะไรนะครับ ฉันว่าคุณเป็นตำรวจถูกไหม ถูกครับคุณ คดีทำร้ายร่างกาย มิสซิสโอลิเวอร์พูดแล้วหลับตาอย่างพอใจ เธอลืมตาขึ้นมองสำรวจไปรอบตัวอีก อ้อ นอนอยู่บนเตียงสูง คงจะเป็นเตียงคนไข้ หมุนขึ้นหมุนลงได้ ไม่ใช่ที่บ้านแน่ๆ แล้วพูดอีกว่า โรงพยาบาลหรือไม่ก็เนอร์สซิ่งโฮม แม่ชียืนคุมเชิงอยู่ที่ประตู นางพยาบาลอยู่ที่เตียง แล้วคนที่สี่ล่ะ มีหนวดแบบนี้เป็นคนอื่นไม่ได้เด็ดขาด เธอพูด มาทำอะไรที่นี่คะคุณปัวโร แอร์คูล ปัวโรก้าวไปที่เตียง ผมบอกคุณแล้วว่าให้ระวังตัว ใครๆก็หลงทางได้ เธอพูดค่อยๆ ปวดหัว อย่างว่าแหละคงจะโดนตีหัว ใช่ นกยูงนั่นแหละเป็นคนตี ตำรวจขยับตัวอย่างไม่สบายใจ ขอโทษเถอะครับ คุณว่านกยูงลอบทำร้ายคุณหรือครับ แน่นอน ฉันนึกแล้วเชียว คุณรู้ไหม บรรยากาศน่ากลัว เธอพยายามอธิบาย อุ๊ย ไม่เอาอีกแล้ว เข็ด ไม่ควรจะทำให้คนไข้ตื่นเต้นตกใจนะคะ แม่ชีเตือน เหตุเกิดที่ไหนครับ แหม ฉันไม่รู้หรอก ก็หลงทางนี่นา เดินออกมาจากสตูดิโอสกปรกสกปรก เด็กหนุ่มอีกคนหนึ่ง หนวดเคราไม่โกน เสื้อผ้าเขลอะเชียว คนนี้น่ะหรือที่ตีหัวคุณ ไม่ใช่ อีกคนหนึ่งต่างหาก ขอให้บอกหน่อยเถอะ ก็กำลังจะเล่าให้ฟังอยู่นี่แล้วไงล่ะ ฉันตามเขาไปตั้งแต่ออกจากร้านอาหาร แต่ฉันไม่เคยฝึก ไม่เคยเรียนการสะกดรอย เลยแย่หน่อย เธอมองตำรวจ คุณเคยเข้าอบรมเกี่ยวกับการสะกดรอยใช่ไหม ช่างเถอะ เธอพูดต่อไปอย่างเร็ว ฉันตามเขาไปเรื่อยเลยจนถึง World's End เขาก็หายไปแล้วมาโผล่ข้างหลังฉัน ใครครับ นกยูงนะสิ เขาทำให้ฉันตกใจทีเดียวแหละ มีอย่างหรือ ฉันเดินตามเขาอยู่หยกๆ แล้วเขากลับมาเป็นฝ่ายตามฉันเสียอีก อันที่จริง ฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากลตั้งแต่แรกแล้ว ฉันกลัว แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร ทั้งๆที่เขาแสนจะสุภาพ เขาบอกว่า ขึ้นไปสิครับ ไปดูสตูดิโอ ฉันจึงไต่บันไดลิงขึ้นไป ที่นั่นมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังวาดรูปนางแบบ เด็กสาวคนนั้นสะอาดสะอ้านและสวยด้วย เขาเรียบร้อยน่ารักกันดีค่ะ แล้วฉันก็ลากลับ เขายังบอกทางให้มาถนนคิงส์ ไม่รู้ว่าเขาบอกผิดหรือว่าฉันฟังผิด เขาให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ฉันเลยหลง แต่ก็มาได้จนถึงใกล้ๆแม่น้ำ ที่จริงตอนนั้นหายกลัวไปแล้ว คงจะไม่ได้ระวังตัว เลยถูกนกยูงตีหัว ฉันว่าแกเพ้อแล้วล่ะ นางพยาบาลอธิบาย ฉันไม่ได้เพ้อนะ ฉันรู้ว่าฉันพูดอะไรค่ะ นางพยาบาลอ้าปากค้าง หันไปมองแม่ชี นุ่งกางเกงกำมะหยี่ใส่เสื้อซาติน ผมยาว บรรยายต่อ นกยูงใส่ซาติน นกยูงจริงๆหรือ นี่คุณเห็นนกยูงเดินอยู่แถวแม่น้ำในเชลซีหรือ อะไรนกยูงจริงๆ มิสซิสโอลิเวอร์พูด บ้ากันไปได้นี่ มีอย่างหรือ นกยูงอะไรจะไปเดินแถวนั้นพุทโธ ไม่มีใครตอบ เขาหล่อ ทำป้อ ฉันถึงเรียกเล่นๆว่านกยูง ดูเขาภูมิใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองมาก เธอหันมามองปัวโร ดูเหมือนจะชื่อเดวิด คุณรู้นี่นาว่าฉันหมายถึงใคร คุณว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อเดวิดนี่นะหรือที่ลอบตีหัวคุณ ใช่ แอร์คูล ปัวโรถาม คุณเห็นหรือ ไม่เห็นหรอก ไม่รู้อะไรเลย เพียงแต่ได้ยินเสียงอยู่ข้างหลัง พอจะหันไปดูก็โดนเลย แหม อย่างกับหินสักตันหนึ่งหล่นลงมาบนหัว เอาละ ขอนอนพักหน่อยนะ เธอค่อยๆขยับศีรษะ นิ่วหน้าด้วยความเจ็บ แล้วก็เงียบเสียง